กูแปรงฟันนานขนาดนี้มึงยังไม่หลับอีกวะเนี่ย
อ้าว แหม แปรงฟันนานขนาดนี้ปากต้องหอมแน่เลย มาพิสูจน์หน่อยสิ
อุ้ยลืมอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้ว่าจะบ้วนปากป้ายังไม่ได้บ้วนปากจ้ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จ้า
จ้ะ
บ้วนปากนานขนาดนี้ลากไส้ออกมาเลยไง
ป้าก็อยากให้ม้าหอมไงจ๊ะ
เป็นไรปะเนี่ย
ไม่มีแต่ตอนเนี้ย พร้อมแล้วจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ก็ทิ้งตัวเลยสิจ้า ชอบแมว ชอบเสือ หรือชอบม้า
ชอบทั้ง3ตัวเลยจ้ะ ไม่ได้ มึงทำไม่ได้หรอก ถ้ามึงเอาโรคไปติดเมียขึ้นมามึงจะทำยังไง อย่าเห็นแก่ตัวสิวะ เอาไปดิ ไม่ได้ อีศักรินลี่มึงไปกินหอยนางรมมาหรือไงแต่มึงถึงได้คึกขนาดนี้ ไม่ได้ห้ามไม่ได้เด็ดขาดเอาไงดี แกล้งช็อกหลับไปเลยดีกว่า มันต้องได้ผลสิวะโอเค พร้อมจ้ะ
นอนท่านี้สงสัยอยากจะให้ม้าขี่
มันขี่ม้าได้นี่ว่า ไม่รอดแน่กู เอาให้ดีคิด ทำไมขึ้นไส้ขนาดนี้ มาจ๋า ไปอ้วกแป๊บนึงนะ โอ๊ย
มึงผิดปกติ ทุกทีกูไม่ต้องยั่วมึงก็กระโดดเข้าใส่กูแล้ว นี่กูยั่วขนาดนี้มึงวิ่งหนีเนี่ย มึงมีคนอื่นแน่ๆ
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป